ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่ขอบซี่เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณสี่โมงสี่โมงหน่อยๆบ่ค่ำปานใดพี่น้อง คิดว่าน่าสิโอเคอยู่ดอก <laughs> เดี๋ยวแบบว่าสิลองยกเบิ่ง คันได้ก็สิถ่ายยาวเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ได้จั่งซี้ก็สิยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ย้านพี่น้องเบื่อ อ่าสะดุ้งเอามากะ สองเส้นพี่น้อง กับขาสะดุ้งแปดศอก สองเส้นแปดศอกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ใส่ประจำ โอเคครับ เดี๋ยวใส่ใส่ทีมงานกำลังใส่พี่น้อง เดี๋ยวผมใส่ใส่ทีมงาน สี่โมงหน่อยๆ เดี๋ยวผมใส่ใส่ทีมงานพี่น้องถ้ารุ่นไปน้ำกันครับ อยู่ขอบซี่นี่ครับ นี่ทั้งไล่ไปนี่เป็นซี่ขอบซี่เลยนี่ รุ่นน้ำกันพี่น้อง แค่แน่เนาะรถอันนี้บ่ได้เปิดเพลงเนาะนี่เนาะ
รถอิหยัง
รถไถรถเกรดรถอย่างนี้
เป็นจั่งซี้น้ำไหลแรงเดะนี่
ไหลแห้งก็ดีแล้วปลาหลาย
มันไหลค่อยค่อยเดะนี่
อิหยังขาวๆนั่น
นั่น
กระแยงเหรออุ้ยเฮีย
อุ้ยหลุดเร็ว
เฮียจ้อย ปลาหยังเมื่อกี้
บ่รู้
คุยล่ามแน่เลย มันคือมีหินตกตอนมั่งสันเนาะ แต่ว่าก็ได้ข้าวมุนตัวหนึ่ง แนวตากมีแต่ว่าใส่มือเด้ทีมงานก็ได้
เอาก็ตัวเดียวนั่น
<laughs> บ่ย้านมันเหี่ยติ เหี่ยก็เหี่ยติ
อืมก็ตัวเดียวนึง
เอาอันนี้บ่ล่ะเอาเอาเอาอันนี้ไปอุดบ่
อิหยัง
หญ้าเหยื่อไปจั่งซั้น
บ่บ่
บ่
บ่ได้มีปลาใหญ่
จักแล้ว อย่าเที่ยย้านมันโดดออก แล้วแต่ จับทางนี้ไว้ก่อน <laughs> ย้านมีปลา
โอ้ ได้อยู่พี่น้อง
ได้หิน
ได้ไป ได้ปลาหิน
ปลาไข่แล้วมีแต่หินนี่แหละ
พู้น
อิหยัง
สะดุ้งลงโควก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 
มันบ่แม่นทรายเดะเขาเอิ้นมันบ่แม่นทรายมันเป็นโนนหินแดงโนนอิหยังซี้
อืม โอ้ยพู้น เพิ่นตึกแหมา
ทีมงานเพิ่นน่ะ เออเพิ่นไล่มาให้เรา ทีมงานหว่านแหเขาเจ้า
แม่นบ่ล่ะ
มันไล่ปานนี้ไปทางอื่นติ
อืม ไหลมาเราก็แม่นอยู่แหล้ว ไหลไปทางอื่น
เด้อู้พี่น้อง คุยลามแล้วก็เรนไฟ
คุยลามเลนไฟ
สุดยอดโอ้ยบาทละส่ำนี้ก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บาทสองบาทสามบาทสองบาทสาม บ่ถูกแน่ปะปายกันไป มาแนวตักกันมันสิเทเลยบ่ จะเฝ้าเทกัน
โอ้ย
เอาจั่งใดซั่น
มันค่านี่อยู่
โอ้ทีมงานอัน
คุณของไว้
คล้องมือไว้อยู่พี่น้อง คิดพ้อยามน้ำมาเนาะ คันบ่ได้ไปหมายอื่นพี่น้อง โพงพางเลยเดะหม้องนี้ เอามาหยังหอยกาบ
โอ้ย
หอยกาบ
ได้หอยได้หอยพี่น้อง
หอยกาบ
ตึกสะดุ้งได้หอย หอยตายแล้ว
เขาเจ้าได้หลายอยู่เดะ อุ้ยเบิ่งนำแหเขาเจ้าเบิ่งแหน่นะ
เออ
เขาเจ้าบ่ได้หากินดอกเขาเจ้าหาขาย
อ๋ออิหยังน่ะ
ยังตำสะดุ้งบ่
โอ้หัวปลาเลย
เขาเจ้าบ่ได้หากิน เขาเจ้าหาขายบ่ต้องห่วง
อืม
มื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง
เอาอันกำลังโฟมมา
อืม มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็ได้หลายบาทนะ คันมัน เอาหินอีกแล้ว
ไสล่ะพี่น้อง
<laughs> เออ มันก็สิมาหาลางบากล่ะ
ปลาอยู่ไสล่ะ
บ่เข้าเรื่อยๆปานนั้น
มันก็สิแล่นเวลาเดิมอีกเก่า
ค่ำค่ำบ่
ปลาก็ได้เออ ค่ำๆ
ตอนนี้ก็ประปรายกันไปติ
เออ ก็ปะปายกันไป เอ้า ปะปายโพดนี่ เพิ่นสิขึ้นไปแล้วบัดนี้
เอ้าคือไปคนละทางกันซั้น
เพิ่นสิขึ้นแล้ว
แม่นอยู่ซั้นบ่
สิขี่เรือไปทางอื่น อุ๊ย อุ๊ย พี่น้อง
คุยลามสอง มันก็บ่ได้ว่าสิบ่เข้าเดะพี่น้อง มันก็เข้าเรื่อยเรื่อยอยู่ คุยลามก็ได้ สองตัวเชียวหนา โอ้เขาเจ้าแยกทางกันบ่แบบว่านไผว่านมันเลยจั่งซี้บ่
อ๋อเดี๋ยวเขาเจ้าก็ติดเคียงขึ้นไป
แม่นอยู่บ่ติดเครื่องใส่บ่มีเครื่องจักคนเดะ
มันมีเครื่องอยู่ไหนน่ะ
จ้วงกลางน่ะ
เออ
เหรอบ่รู้นำเพิ่นดอกว่า
เอา
อืมคุยลามอยู่นอก
อยู่ข้างนอก
อยู่ในมีบ่
ไม่บ่มี
ในนอกบ่มีในบ่มีเราก็ต้องเอาให้ได้
โอ้ยเอาอยู่บ่ขาสะดุ้งสิหัก
พี่น้อง เอา บ่หักดอก
หยิบกันนะ
ด้วยความยากลำบากเราก็ต้องเอาเด้พี่น้อง เพราะเขาคือคุยลามเชียวนะ สั่งกล้องได้จับเองเลย
อืมบ่ไปแล้วคุณ
อืม ทีมงานเขาเจ้ามาบ่ครบ ขาดอีกสองลำ เอา ลองบาดแล้วพี่น้อง พักจะเข้ากัน ทำของ แลนคำคำป่าอยู่เนี่ย
บ่มีปลาบางหน้ามาเลยเนาะ
คำคำคันอยากได้ต้องรอคำคำ
มาจาดจักเที่ยหนึ่ง อืมหนึ่ง สอง สาม
อุ้ยคุยล่ามสามสี่ตัวเลยเหรอสามตัว
อ๋ออันนั้น
ออกละมั้งนั่น ไม่เครื่องงามแต่สองตัว คุยล่ามทั้งหมดเลยบ่
อืม
สามตัวพี่น้อง ปล่อยซะครับของ มันเข้าสะดุ้งอีกซะ
อืม
คันนิ่งๆนี่ปลาตะเขาเลยเนาะ
บ่มีทาง
นั่นเข้าคอย
โอ้
โอ้มันได้ขาดข้ามอยู่ติ
เตรียมไปเขาคือเก่า
มาอีกแล้ว
ตัวเดียวนี่ล่ะ คือปลาปักเป้า ถ้าบ่เอาออกจากสะดุ้งก็อยู่หั้นล่ะ ตัวเก่าอยู่หั้นล่ะ
ขนาดดึกถิ่มมันยังกลับมาเนาะเงินอยู่ อืมพี่น้องจังซี่
มีบังตั้งแต่
หือหือ
หือ
เรน พี่น้องเลยเรนไฟตัวนี้
อ้าวอิหยังล่ะ
ค่าหยัง แนวตักกับแห้งเงิน
อืม
ทุลักทุเล
มันเป็นยาวยาวอะใช้ยาก
แกจะไปคล้องมือมาสิถือให้ไหมจะไปคล้องมือมาเอามา คล้องมือมันใส่ยากตัว ที่จริงเขาไปตัดดากออกได้บ่นี่มันยาวโพดบ่
บ่ดอก
บ่แบบว่าให้มันสั้นกว่านี้แหน่นี่แหมพี่น้องแนวตักสุดยอดเลย ไปตัดดากออกอีกครึ่งหนึ่งคืออยู่เดะ
โอ้ย
โอ้ย บ่อนอยู่เลยสะดุ้งไปเมตรหนึ่ง
อันหนึ่ง หนึ่งตัวสองตัว
โอ้พี่น้องพี่น้อง
สามตัว
คุยรามสามตัวเลย เอา อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวหัวสุบอยู่ทางเดียวละ อุ้ยหลุดเดียแน่เลยลากมาก่อน พี่น้องตัวใดตัวใดก็ต้องถนอมเลยสมัย ว่าได้เด้ ได้ยากไหมพี่น้อง ปลาได้ยากยาก ช่วงนี้มันต้อง เอาทุกโตพี่น้องเก็บทุกรายละเอียด หน้าฝนฝนเขาจังสิแบบว่า แลนมาเขาต้องฝ้าวยกฝ้าวเอาหลุดกระสร้างเป็น หน้านี่ต้องเอาทุกตัวไปก่อนพี่น้องแล้วมันสิบ่แล้วแรง ดี ดีคุยล่ามมาอีกแล้ว สองตัว พี่น้องเลยสองตัวพี่ล่าม ก็ตัวงามๆ ประสูตรไรสวมมาให้บ่น้องเกียว
อืม
ได้เขาดี
หืออืม
ดีไม่แล้วตัวหนึ่ง ปลดเลยก็ได้ตัว คุยลามหนึ่งตัว สร้อยข้างลายพี่น้อง
อันหยัง
ครับ มันไปเอาหญ้า เอาหญ้าไปให้ง่อยคุ้ยเพิ่น โอ้เพิ่นสอนให้ลูกเพิ่น <laughs> สอนให้ลูกเพิ่นพายเรือ เอ้า
อุ้ย อ่าโอ้
<laughs> เอ้า
อ่า
เอ้า
เออ
<laughs>
เออ คืออยู่
ปลาคุยลาม <laughs> ได้ปลาคุยลาม ปลาอย่างนั้นปลา
ปลาโจก
ปลาจอ ได้ตัวหนึ่งสองตัวโอ้คนหนึ่งทั้งมีอีกเนี่ย โอ้คือได้หญ้าหลายแท้เอาไปยังหัน โอ้ไปให้งัว พี่น้องพันกันลุมอุ้มให้ทีมงาน อืมมันพันกันลุมอุ้มจับนี่จับนี่สักก่อนจับดีๆเอานี่ลงก่อนไหม <laughs> ผมจับมันแล้วพันกันลุมอุ้มโอ้เดี๋ยวหลายเลย เอาอันนั้นก่อนในประจอกนะมันติดหลังนะ <laughs> เพิ่นพายเฮียเพิ่นพาลูกเพิ่นพายเฮียไปหญ้าไปงัวโอ้ยเลยบ่มีเวลาคุยกับเพิ่นเลยเมื่อกี้ข้าแต่ตักปลา เพิ่นสอนลูกเพิ่นพายเรือพี่น้อง เอามาบัดนี้ อืมโอเค
อ่าสองบาทแล้ว
เอาพักจะข้าบพี่น้อง หืม
อืม
ไม่หยังใส่ธง แม่นบ่ ใส่ธงบ่
อือฮึอิหยังแวบๆพี่น้อง
ไทยไทยไทย
อีไทยอีไทย
ไทยไทย พี่น้องไทยใหญ่ ใหญ่อยู่บ่จำนี้หนึ่งที พี่น้องได้ไปไทย ไปไทยนี่คนไทยเขาเอิ้นเขาภาษากลางเขาเอิ้นอิหยังฮะ
สร้อยนกเขา
ปลาสร้อยนกเขาเหรอ
อืม
เอาเหรอ ทางเฮาก็เอิ้นแต่อีไทยอีไทยพี่น้องสร้อยนกเขาว่าซั่นว่า มักกินแตะไคร่ไปไทยล่ะ โตมันบ่มักกินดอกก้างหลายพี่น้อง ปลาสร้อยนกเขาอ๋อมันก็เครื่องสร้อยเครื่องนกเขาติ ปลาสร้อยนกเขา เอาลงทางพี่แต่ว่าไหลไปพุ่นเนาะน้ำแห้งกว่านั้นบ่
อืม หึหึหึ
กา พี่น้องหมอช้างเหยียบมาแล้ว
อีกา
พี่น้องในปากกา เชือบ หมอช้างเหยียบ บ้านผมเอิ้นปากกา แล้วก็ปลาอย่างอีกหนึ่งเหรอ
หมอตะกับ
ปลาตะกับ <laughs> ซึ่งมันหลายซื่อเหลือเกิน ปลาหมอตะกับปลาหมอช้างเหยียบ
ปลาสตุก
ปลาสตุกอีกหนึ่ง ภาษาเหนือหรือเปล่า
อืม
ปลาสตุก <laughs> เจ้าปลาพาเอิญเนี่ยเลย ปลาสตุก <laughs> ปลาสตุกเจ้าจริงๆนะโอ้ยบ่ค่อยฮู้ดอกผมบ่ฮู้ บ่ค่อยรู้จักชื่อปลาปานนั้นรู้จักแต่ทางบ้านเจ้าของ กากะกามาแต่น้อยพุ่น โอ้ย
อิหยังหอย
ตกใจ ก็ว่าแม่นปลาเนาะฮึแม่นหยังล่ะ
หอยกาย
โอ้ยอันนี้ก็คือ มันเป็นกาบหอย ปลาสตุก พี่น้องบ่ค่อยเข้าแล้วก็สิพากันย้ายหมายเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ย้ายไปหม้องอื่นครับ
อืมย้ายไปหม้องอื่นก็สินำขอบซีน่ะพี่น้องแต่สิไปหมายใหม่เนี่ยมันแบบว่า บ่ได้หลายก็ย้านพี่น้องเบื่อ ค่ำๆบ่แน่เดี๋ยวสิกลับวนมาหม้องนี้ใหม่พี่น้องเบิ่งก่อน แต่อันดับแรกก็ไปหาหม้องที่มันมีปลาให้พี่น้องได้เบิ่งซะก่อน พี่น้องได้ลุ้นนำกันตั่ว มันจั่งสิคือตั่ว เอาสะดุ้งคือติง สะดุ้งติงอีหลีเด้บ่ได้เว้าเล่นเด้นั่นนั่น พี่น้อง คุยละเอ้ยบ่แม่นจอกพี่น้องเอ้าจอกคือมายามนี้หือ จอกเขามนเลนไฟสามปลา แต่เก่าจอกสิบ่มายามนี้เด้อพี่น้อง จอกสิมาค่ำๆแต่ว่าจอกมาเร็วนะเที่ยวนี้ ปลาจอกมาเร็วมาก ติงบ่สะดุ้งติงบ่ ติงบ่ติงดึงไว้ก่อนเนาะขาน้อย
<laughs> บ่ติงบ่ติง
ยังว่าติงบ่ติงดึงไว้ก่อน สิได้ให้พี่น้องเบิ่งผลงานบ่น้อนี่เนาะ <laughs> อีกจักบาทสิได้ลาซั่นเดะ สิได้มันพอได้บ่พอให้ได้เบิ่งผลงานได้บ่ได้อยู่ดอกเนาะ
เอ้ยเนาะ พอแล้วแลง พอหีบหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง
อืมแม่นอยู่บ่ บ่สองหีบอยู่บ่ บาทสามบาทสี่ก็เห็นสองสามเที่ยอยู่เดะ นั่นเด้แม่นหยังอั่น
อิหยังน่ะ
พี่น้องอีไทยบ่
อา
อีไทยอีกแล้ว พี่น้องได้อีไทยอีกแล้ว สวยงามมากปลายังก่อนเหรอเอาอีกแล้วเด้
สร้อยนกเขา
ใส่นกเขามาอีกแล้วพี่น้องได้อีไทยสองตัวแล้วเด้เดี๋ยวนี้ สร้อยนกเขาพี่น้อง โอเคสวยงามมาก ครับพี่น้อง คลิปนี้มันก็บ่บ่ค่อยได้ปานใดเนาะเพราะว่า เท่าๆที่รู้หม้องนี้มันสิแล่นตอนค่ำๆพากันมาประมาณบ่ายสี่เนาะที่ผมเว้าไป มายกตอนบ่ายสี่บัดทีนี้มันมันก็บ่แล่นปานใดเดี๋ยวสิหาเวลามายกอีกค่ำๆแต่ว่าสิมืดเด้พี่น้อง <laughs> โอเคเนาะก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง คนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวให้ยกบาทสุดท้ายเดี๋ยวสิพาเบิ่งผลงานเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย เดี๋ยวให้เบิ่งนำกันบาทสุดท้ายเดี๋ยวพาเบิ่งผลงานพี่น้อง หีบสองหีบอยู่เห็นว่าก็ได้ เห็นบ่ได้ก็หีบสองหีบอยู่ ดึงซอยเดี๋ยวนั่นโอ้สามเลยพี่น้อง คุยลามสามตัวเลย สวยงามตามท้องเรื่อง อ่ะมา ที่จังใดนี่เห็นถือจังใดนี่ เอาลงก่อนแล้วมาเปิดฝาให้เบิ่งกันนะ ให้ทีมงานเปิดเลยพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาเบิ่ง เอานี่ออกเอาถือไว้ เฮ็ดจังใดบัดนี้ยกขึ้นสิบ่
อืม ระวังมันโดดน้ำ
นั่น
หลุดละ
กลัวสิได้แต่ละตัว โอเคอยู่พี่น้องโอ้ยเสียงปลาจอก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  ว่าหันกับเฮียตัวหนึ่งปลาคุยล่ามเอาโอเคพี่น้อง มัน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 